สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับหมูบิว Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูบิวเอาเคล็ดลับดีๆจากมะนาวนะคะ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ มะนาวรักษา9โรคนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาชมกันเลยนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ 1 มะนาวนะคะ น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีน้ำแข็ง ค่ะ มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ เกลือค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เห็นผลค่ะ มะนาวช่วยหลายโรคนะคะ ขั้นตอนแรกเราบีบมะนาวลงไปเลยนะคะ บีบมะนาวไป3ชิ้นนะคะ อันนี้หมูบิวใช้แก้วกาแฟนะคะ ลองดูนะคะ บรรเทาอาการนะคะ รักษา9โรคนะคะ พอบีบมะนาวเสร็จเราก็จะใส่ เกลือ แล้วก็ น้ำตาล นะคะ ใส่แล้วก็คนๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็คนไปอีกรอบนึงนะคะ ใส่ครึ่งช้อน ชานะคะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ กินอุ่นๆก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้ หรือใครอยากกินแบบ สดชื่นนะคะ ก็คือใส่น้ำแข็งเพิ่มเติมเหมือนหมูบิวเลยนะคะ เคล็ดลับดีๆจาก ครัวบ้านๆสไตล์หมูบิวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิว Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปเลย แล้วก็เอามะนาวหั่นเป็นแว่นนะคะ วางไปเพื่ออรรถรสในการกินน้ำมะนาวนะคะ เคล็ดลับดีๆจากช่องหมูบิว Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้หมูบิวก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย